หลินปิง ลัดฟ้าหารัก Thai Thai news วันนี้เรามีประมวลภาพบรรยากาศความประทับใจ ในการส่งแพนด้าหลินปิงไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อทำการเลือกคู่เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานำโดยดรสิงห์ทองบัวชุม คณะกรรมการด้านนโยบายและกำกับดูแลเพื่ออภิบาลหมีแพนด้า องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีการจัดขบวนรถเฉลิมฉลองจำนวน สิบสอง คัน ซึ่งมีมาสคอตแพนด้านั่งอยู่บนรถด้วย เพื่อเป็นตัวแทนของหลินปิง ที่จะบอกให้ประชาชนชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวทราบว่ากำลังจะเดินทางไปเลือกคู่ที่ประเทศจีน โดยมีขบวนของแฟนคลับหลินปิง พี่เลี้ยงที่ดูแลหมีแพนด้า และเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ รวมถึงนักเรียนจากสถาบันต่างๆ เข้าร่วมขบวนเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ประชาชนชาวเชียงใหม่ ได้ร่วมแสดงความยินดีกับหลินปิงด้วย ตลอดระยะเวลาของการเดินทางก็มีนักท่องเที่ยวและประชาชนชาวเชียงใหม่ ให้ความสนใจคอยโบกไม้โบกมือให้กับขบวนเฉลิมฉลองอย่างต่อเนื่อง
วันเกิดของหลินปิง ซึ่งวันนี้มีแฟนคลับที่มีความรักมีความผูกพันมาร่วมกันอย่างคับคั่งทำให้ สวนสัตว์เชียงใหม่วันนี้นะครับมีความสุขสดชื่นมาก การที่จัดพิธีสู่ขว้าเอาขวัญนั้นก็เพื่อที่จะให้รับขวัญบายศรีให้หลินปิงนั้นมีความสุข
ที่สนามบินนานาชาติเชียงใหม่ นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ อดีตนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีส่งมอบหมีแพนด้าหลินปิง เพื่อเดินทางไปเลือกคู่ จากนั้นขบวนหลินปิงก็ได้เคลื่อนผ่านบริเวณด้านหน้าพิธี ก่อนจะขึ้นเครื่อง และก็เริ่มเข้าสู่ช่วงการนับเวลารอคอยการกลับมาของหลินปิง ที่ได้มีการกำหนดไว้คือระยะเวลาหนึ่งปี
ถึงแม้ว่าหลินปิงนั้นจะเดินกลับไปเดินทางไปเลือกคู่ที่ประเทศจีนนะครับ แต่สวนสัตว์เชียงใหม่ก็ยังมีช่วงๆกับหลินหุ้ยนะครับ ซึ่งเป็นพ่อกับแม่นั้นยังอยู่คอยต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ และนักท่องเที่ยวต่างๆ ที่มาเที่ยวชมสวนสัตว์เชียงใหม่ มาเยี่ยมชมแพนด้าอยู่นะครับ ซึ่งยังมีตลอดไปนะครับ
เที่ยวบินส่งหลินปิงใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง ถึงท่าอากาศยานเฉินตูในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาในประเทศจีนแล้วอย่างปลอดภัย โดยมีคุณกัญจนาศิลปะอาชาเป็นหัวหน้าคณะและกลุ่มคนรักหลินปิงติดตามไปด้วย เมื่อเดินทางไปถึงเจ้าหน้าที่นำหลินปิงไปยังศูนย์อนุรักษ์แพนด้ายักษ์เมืองหยางอันทันที เมื่อเครื่องบินลงแตะสนามบินเฉินตู เจ้าหน้าที่จีนนำรถมารอรับหลินปิงอยู่แล้วไม่นานนักแพนด้าน้อยหลินปิงก็ออกมาอวดโฉม โดยทั่วไปดูแข็งแรงและปลอดภัยดี ก่อนเจ้าหน้าที่จีนจะพาหลินปิงไปยังศูนย์อนุรักษ์แพนด้าที่ปีเฟิงเซีย ซึ่งเป็นบ้านหลังใหม่ของหลินปิง โดยทางศูนย์ได้จัดพิธีต้อนรับและรับมอบแพนด้าหลินปิง กลับมาอยู่ในความดูแลอย่างเป็นทางการ โดยรอบบริเวณศูนย์มีการติดแผ่นป้ายข้อความที่ระบุว่า ขอต้อนรับแพนด้าหลินปิง ซุปเปอร์สตาร์แพนด้าที่เกิดในประเทศไทย จากพ่อและแม่แพนด้าที่ถูกส่งไปยังศูนย์แห่งนี้ จากนั้นได้มีการกล่าวแสดงความขอบคุณจากตัวแทนฝ่ายจีน ที่ทางประเทศไทยดูแลครอบครัวแพนด้าเป็นอย่างดี จนกระทั่งได้ลูกแพนด้าหลินปิง ซึ่งปัจจุบันเป็นแพนด้าที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ มีลำตัวยาว หุ่นดีเหมาะสำหรับการเป็นแม่พันธุ์ที่ดีต่อไปในอนาคต อีกทั้งการนำแพนด้าหลินปิงเดินทางมาส่งถึงสาธารณรัฐประชาชนจีนท่ามกลางความรักและความอาลัยของคนไทย และมีแฟนคลับร่วมเดินทางมาส่งด้วยนั้น ถือเป็นสิ่งที่น่าประทับใจเป็นอย่างมาก ซึ่งทางจีนหวังว่าจะสามารถสร้างแฟนคลับของแพนด้าหลินปิงที่ประเทศจีนให้ได้มากที่สุด ในระหว่างที่หลินปิงอยู่เลือกคู่ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีต่อจากนี้
การดูแลหลินปิงในประเทศจีนนะคะ ช่วงแรกน่าจะเป็นช่วงของการปรับตัวในเรื่องการอยู่อาศัยของจีนนะคะ เพราะว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างพร้อมกันอย่างเช่น สถานที่อยู่คนเลี้ยงอาหารนะคะ เพราะฉะนั้น สองสาม เดือนแรกเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับตัวนะคะ แล้วพอต้นปีหน้าก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องหาคู่นะคะ ก็ต้องคอยว่าหลินปิงเนี่ยจะมีอาการอยากผสมพันธุ์เมื่อไหร่ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังคงหาข้อมูลอยู่เรื่องว่าตัวผู้ตัวไหนเนี่ยที่จะอยู่กับเรานะคะ จะจะไปที่เราก็ต้องคอยรอฟังข่าวต่อไปนะคะ
และท้ายนี้ Thai Thai news ก็ขอนำภาพความประทับใจของสองแม่ลูก ครอบครัวแพนด้ามาฝากกันด้วยจ้า สำหรับทริปหลินปิง ลัดฟ้าหารักนี้ ต้องขอขอบคุณ โรงแรมโลตัสปางสวนแก้ว ที่เอื้อเฟื้อที่พักให้กับทีมงานด้วยค่ะ